สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับชิงแชมป์สโมสรเอเชียแมตช์แรกไดมอนด์ฟู้ดมาเหนือกว่าคู่แข่งมากนะครับ ชนะขาดลอย 25-8 25-8 และ 25-10 ครับ หลายคนก็คงเสียดายนะครับที่คู่แข่งอย่าง JT ไม่ได้มาแข่งนะครับ เพราะจริงๆ วันแรกนะครับไดมอนด์ฟู้ดจะได้เจอกับ JT แต่ก็ได้ยกเลิกไปเพราะว่าในทีมนะครับมีคนติดโควิด ซึ่งคลิปนี้นะครับมาพูดถึงนุกนิก บอกเลยว่าเธอได้โชว์ฝีมือแล้วครับ การเซตมีความแพรวพราวและคล่องตัวดีมากนะครับ เซตหัวเสาก็ดีเข้าจุดนะครับ เซตให้เพื่อนตบบอลเร็วก็ทำได้ดี เซตได้ว่องไวมากนะครับ และอีกอย่างคืออารมณ์มีความสดใสร่าเริงตลอดเลยนะครับ นึกถึงเจเจเลยจริงๆ มั่นใจเลยครับว่านุกนิกจะสามารถยืนคู่พรพรรณในทีมชาติได้เป็นอย่างดีแน่นอน